ជួនកាលและสวัสดีแม่เอาบองโปนกรุบกรุบคเนจากออสเตรเลียจ้า จะเจอกับขแมบุรีรัมย์บุหงา Channel อีกแล้วนะคะบองโปนจ้า นี่บุหงาพาเดินชมนกชมไม้มารับลูกสาว บรรยากาศดีดีค่ะบองโปนค่ะ พาดูต้นไม้ระหว่างรอลูกสาวเลิกโรงเรียน ท้องฟ้าโปร่งใส สีฟ้า วันนี้อากาศ 17 องศาไม่มีลมอากาศย่างกราย เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะบองโปนจ้าอากาศสดชื่น เดินไปมุมไหนก็มีแต่ดอกไม้ ต้นไม้ใบหญ้าละอองาม ตอนนี้ก็บ่าย 3จะ10 นาทีแล้วค่ะ โรงเรียนเลิกบ่าย 3:30ถ้าที่ประเทศไทยก็ประมาณ 10 เที่ยงเนาะ เที่ยง 10 นาที กินข้าวอิ่มมากเลยพี่น้องจ๋าก็เลยมาเดินให้มันย่อยก่อน ปกติมาจอดรถรอลูกก็จะนั่งอยู่ในรถ แต่มันนั่งไม่ไหวมันอิ่มข้าวมากเพื่อนชวนไปกินข้าวที่บ้านของเขา ก็ทำน้ำยาขนมจีนของโปรดของบุหงา กินเสร็จก็เลยมารับลูกเตลิดมารับลูกเลยจ้ะ ย่างกรายเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิดอกไม้ก็สวยงาม ถ้ามาเที่ยวออสเตรเลียเมลเบิร์นมาช่วงนี้นะคะ มาโปนูบ้านหลังนี้สิคะใช้ต้นไม้เป็นกำแพง สวยๆ เนี่ยแต่เป็นฉาก background ได้อย่างงามเลยเนาะดูสิคะเขาทำตัดให้มันเป็นกำแพงไปเลย ไม่ต้องสร้างกำแพงไม้ให้มันเปลืองเงิน แล้วก็สวยด้วยแต่มันสูงเกินไปเขาว่านี่ ถ้ามาเที่ยวออสเตรเลียก็มาเที่ยวช่วงนี้นะจ๊ะบองโปน มันเป็นช่วงฤดูอากาศอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นจาก10 10 12 เมื่อนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ดอกพาราไดซ์ Birds Paradise สวยงามเกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อน บ้านหลังนี้ทำกำแพงที่สวยเนาะ มาช่วงนี้แหละจ้ะบอโปนจ๋าจนถึงนู่นเดือนมีนานู่นมันถึงจะเริ่มหนาวอีกที ช่วงนี้เป็นช่วง holiday ได้เลย อีก2 อาทิตย์ก็ปิดเทอม เดินมาพาท่านผู้ชมเดินดู ดอกไม้งาม เดี๋ยวงาเอากล้องหันไปทางนู้นดีกว่าเนาะ ดอกไม้งามจ้าบอปวนจ๋ามาเที่ยวช่วงนี้ละค่ะช่วงดอกไม้บานอากาศเริ่มอุ่นขึ้น เปลี่ยนจากฤดูหนาวกลายมาเป็นฤดูใบไม้ผลิ พอฤดูใบไม้ผลิแล้วก็มาเป็นฤดูร้อนจ้า สูง สูงมาก เป็นกำแพงได้เลยนี่จ้ะ สภาพบ้านที่ ตัวนครเมลเบิร์น ไม่ใช่ในตัวเมืองนะคะ ห่างจากตัวเมืองมา ประมาณ 30 นาที ดูมีผึ้งน้อย ผึ้งมาเอาเกสรดอกไม้ นี่จ้ามองขึ้นมาก็จะดอกกุหลาบสีชมพูสวย ดอก Birds Paradise นี่ก็เริ่มจะออกดอกแล้วจ้าบาปูนจ้า ทรวดทรงของเขาสวยงามเนาะ ดอกกุหลาบก็ผลิใบ อันนี้เป็นใบแซมอันนี้เป็นแจกันดอกไม้ งามจะบอโปนจ้าดูสิคะ วิวทิวทัศน์ จะพาไปดูดอกไม้สีขาว ไปทางนู้น นี่ค่ะ ดอกนี้ก็สวยนี่ พาท่านผู้ชมมาเดินดูดอกไม้ ก่อนที่จะรับลูกสาว สวยตั้งแต่พื้น ข้างบนเลยเนาะมอโปน หัวจรดเท้า ไม้ก็สวยเนี่ยต้นอันนี้ก็งาม ดอกไม้ค่ะเน้นมาดอกไม้ผลิ ต้นไม้สวย อุ้ยต้นส้ม บ้านหลังนี้มีส้มด้วย เราต้องขยาย เลยจากส้มไปก็รถ10 ล้อจะบอปูน <laughs> นี่บรรยากาศแถวบ้านมาเอ้ยไม่ใช่แถวบ้านแถวโรงเรียนลูก หมู่บ้านในซอยแถวเนี้ยหงาเคยอยู่5 ปีจ้ะ รู้ทุกตรอกทุกซอกทุกซอย ดอกไม้นี่ก็สวย งาม นี่ด้วยจ้าบาปูนจ้า มาให้ดูฟรีๆไม่เสียเงินเลย กินลมชมวิวชมทิวทัศน์เนาะ แล้วก็มีดอกไม้อีกอย่างหนึ่งที่หงาอยากจะ นำท่านผู้ชมไปดูก็คือท่านผู้ชมเคยเห็นดอกสีชมพูที่หงาลงคลิปสั้นๆ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนาะต้นไม้ต้นนี้เกิดดอกได้ปีละ1 ครั้ง แล้วก็จะเป็นดอกก่อนดอกไม่มีใบเลย แต่เนี่ยมันมีสีชมพูกลายจากดอกกลายเป็นใบแล้ว ทีนี้งาจะมีสีขาวมาโชว์ท่านผู้ชมจ้า เดี๋ยวพาไปดูสีขาวเนาะ คลิปพากินลมชมวิวอัปเดตคิดถึงกันนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ มอโปนจ้า นี่ค่ะใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวงาจะเปลี่ยนกล้องแล้วนะคะท่านผู้ชมนับหนึ่ง สอง สาม อันนี้ดอกสวยแต่กลิ่นเหม็นจ้ะ ต้นอะไรก็ไม่รู้ นี่ผึ้งก็มาด้วย เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย อันนี้มันยังไม่โต มันยังไม่บานเต็มต้นนะเนี่ย งาม ซากุระสีขาว สีชมพูหมดอายุไปแล้ว เอ้ย ไม่ใช่หมด มันวายแล้ว เริ่มสีขาวออกมาแทน มีสองต้นติดกันจ้า งามเนี่ย นะ ดูใกล้ๆดีกว่าเนาะ อีกต้นหนึ่ง เนี่ย ซอยไปด้านหน้าเนี่ย ซอยกำแพงสีแดงๆ รั้วแดงนะ ไปรับลูกสาวที่โรงเรียน ขอขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี จะเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปจ้า อยู่กันและสวัสดีค่ะ